มาแล้วมาแล้ววิธีทำกล้วยทับนะครับพร้อมกับน้ำราดกะทิที่อร่อยเข้มข้นมากๆเลยครับผมโดยที่ไม่ต้องก่อไฟให้ยุ่งยากนะครับทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย ใส่หัวกะทิลงไปก่อนสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับ ตามด้วยเกลือป่นหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาใบเตยประมาณสองใบครับผมเนยหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมหรือประมาณห้าช้อนโต๊ะนะครับผมจากนั้นก็นำผสมผสมทั้งหมดมาเคี่ยวด้วยไฟกลางนะครับผม เคี่ยวไปเรื่อยจนกว่าส่วนผสมของเราจะหนืดข้นขึ้นครับ เมื่อหนืดข้นขึ้นแล้วเราก็นำมาพักให้อุ่นตัวหรือว่าให้เย็นตัวครับผม กล้วยที่ใช้วันนี้นะครับใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุกงอมเปลือกกล้วยต้องมีสีเขียวติดมาด้วยนะครับปริมาณก็เอาตามที่เราชอบเลยครับผม จากนั้นก็ปอกเปลือกออกให้ครบเลย เมื่อปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาแบ่งหนึ่งลูกเนี่ยให้ได้ประมาณ สามถึงสี่ ชิ้นนะครับประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ทำให้ครบเลย เมื่อครบแล้วนะครับเราก็จะนำมาใส่ตะกร้าหม้อทอดนะครับใครที่ไม่มีหม้อทอดไร้น้ำมันก็ใช้เป็นหม้ออบลมร้อนก็ได้ครับผม นำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันเลยนะครับเราจะอบเป็นเวลา สิบห้า นาทีกำลังไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับ เมื่อได้ที่แล้วก็นำออกมาได้เลยครับต่อมาก็กลับด้านส่วนที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาข้างบนนะครับทำให้ครบเลย เมื่อครบแล้วเราก็จะนำไปอบต่อเป็นเวลา ห้า นาทีครับ เมื่อครบเวลาแล้วก็นำออกมาจากตะกร้าหม้อทอดไร้น้ำมันเลยครับ ต่อมาเราก็จะมาทับกล้วยกันนะครับผมพี่บิ๊กจะใช้ตะหลิวไม้นะครับกดลงไปแบบนี้ให้กล้วยเราเป็นแบนนะครับผมให้ได้ประมาณนี้นะครับจากนั้นก็กดให้ครบเลย จัดใส่จานนะครับจากนั้นก็ราดน้ำกะทิที่เราทำไว้ลงไปเลย พี่บิ๊กบอกเลยนะครับว่าขั้นตอนนี้หอมมากๆเลยครับหอมทั้งกล้วยแล้วก็หอมทั้งน้ำราดกะทินะครับก็จะได้แล้วนะครับกล้วยทับน้ำราดกะทิของเราครับผมเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงครับ อืมมีความหอมของกล้วยนะครับแล้วก็น้ำกะทิเนี่ยหอมอร่อยมากๆเลยครับลองนำสูตรนี้ไปทำตามได้เลยครับผมพี่บิ๊กว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับอยากให้พี่บิ๊กทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมไปแล้วนะครับ